เราก็เดินทางไปเที่ยวด้วยการนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะคะ แล้วก็ไปต่อ MRT แล้วก็ขึ้น BTS สายสีเขียวต่อเพื่อไปสยามนะคะ เราก็มากับเพื่อนๆนะคะ เยอะแยะมากมาย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไอ้สวย เข้ามาเข้ามาเข้ามา ได้ยินแน่ เห็นเราไหมทุกคน
นัดกันทำคอนเทนต์นะคะพกการ์ดมาแล้วก็เอามาถ่ายรูป
คนเราพาน้องมาเล่นด้วย
ก็ได้ถ่ายแค่อยู่ที่ตรงนี้นะคะ พอไปถึงก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลย ทุกคนล้วนมีเมนเป็นของตัวเองนะคะ
ไม่เป็นไร ใครจะสีผมจ้าเพื่อนผม
เดี๋ยว คนนี้เป็นคนเดียว
ใช่ เรายอมผมให้เพื่อน ไป ไอ้แก๊งหัว มันมีคนแปลกอยู่คนหนึ่ง
ทุกคนคะเรามีเพื่อนไม่ปกตินะคะ เรามีเพื่อนแปลกนะคะ นั่นก็หมายถึงว่ารวมเราเข้าไปด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนแปลกค่ะ
วันนี้เรามีเกสมีแขกรับเชิญ ไอ้ต่อไหม
เป็นวันที่อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยนะคะ ต้องมายืนรอ BTS ไปสยาม ก็คือเราวาร์ปนะคะ ไปหาข้าวกินก่อนเลยอันดับแรก
รู้สึกว่าเด็กหล่อมากเลย
วันนี้เราก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นอกจากมาซื้อของเดินเล่นแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็กิน
เพื่อน
สรุปก็มาจบที่เย็นตาโฟนะคะ อยู่ที่ตรงข้ามศูนย์หนังสือจุฬานะคะ
เกี๊ยวอ้อยตอก โอ้มีโคนอร่อย
นั่นแหละแก้มก็มี แต่แก้ม
อะไรใช้แก้มกิน อ๋อมันสั่งเกี๊ยวซ่า รู้ว่าสั่งเกี๊ยวที่แบบเกี๊ยวกรอบอะ
ไม่มีที่วางกล้องนะคะ ก็มีช่วงเมาท์มอยกับเพื่อนบ้าง
สมัยที่กูไปเรียนพิเศษตอนป.6 อ่ะ คือกินเย็นตาโฟบ่อยมากเลย คิดถึงวันวาน
อยู่ไหน
ใช่
เรียนอยู่ไหน
เรียนอยู่ อาจารย์ชวีวัน ป.6 กูเรียนอาจารย์โล อาจารย์โล อันไหน โลโล เฮ้ยต้องเจอกันอีก
เจอนะตี 3
เราพากันวาร์ปอย่างรวดเร็วนะคะ ไปที่ร้านขายอัลบั้มนะคะ มายืนแกะอัลบั้มหน้าร้านเลย ก็มีน้องคนนกเมนแล้วก็ได้เมนนะคะ
แต่ฮยอน
ก็รู้เลยนะคะว่าเรียกแบบนี้
มาหาแฟนเร็ว
อยากให้ใครมามากที่สุด ก็ต้องเป็นแจโดอยู่แล้ว
นั่นมันบัมจงอินเลยนะ ไหนวะ
เฮ้ยมึงตัวอิงได้ใครเนี่ย เฮ้ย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 เห็นอยู่นี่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 
ไหน จ้า
พี่อยู่
เอาไปเล่นพ็อกเด้งเลยปะ
วาร์ปอีกแล้วค่ะทุกคน วาร์ปมาที่ Nature Republic นะคะ แล้วก็มาซื้อของนะคะ
ก็ได้ครบเลยนี่
เพื่อเอา
หมดแล้วแหละ
ของแถมจาก Nature Republic นะคะ
2,000 นิดๆ 2,000ค่ะสวัสดี โอ้ยนอน
ก็หลังจากที่เห็นคนลงคลิปใน TikTok นะคะ ว่ามีวงล้ออันนี้
เอาละ
เพื่อนเราก็จัดไปเลยสิ
แล้วอันนี้คืออะไร
จะรออะไร วาร์ปครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะคะ มาที่หอศิลป์นะคะ มารอเพื่อนอีกเป็นชั่วโมงเพราะว่าเพื่อนไปรอซื้อของที่
สวยมาเล่นกับกูเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
MBK นะคะ
ตอนนี้ก็อยู่หอศิลป์นะคะ
รอจนเปื่อยเมื่อไหร่เพื่อนจะมา
ก็คือรอเพื่อนจน แบตโทรศัพท์จะหมดแล้วค่ะทุกคนก็
แต่แสงสวยจัง
ฮะ
แสงสวย
คือแสงมันตกเนาะ
ผม
เราก็จะว่าคอนแทคเลนส์กู เขียนไม่เต็มอ่ะเหี้ย
อะไรเปลี่ยนไม่เต็ม
มันตรงนั้นกูเขียนไม่เต็ม
หมายถึงอะไร อะไรเนอะ
อะไรเนอร์เขียนไม่เต็ม
ทำไมมึงขี่สูงจัง
กูไม่ได้ขีดกูปั๊ม
ช่วงเย็นๆก็เริ่มมีคนเข้ามาบ้างนะคะ กล้องมัวยิ่งกว่าหมอกลงนะคะ เช็ดหน่อยก็ดี
หรือว่าจริงๆแล้ว
เราควรเช็ด
ต้อง ให้ แต่มันติดคนอื่นนะดิ ไปยืนเลย เหนื่อย ไม่จะเห็นกงจักรเป็นดอกบัว จะถ่ายกับมันอะ
วาร์ปอีกแล้วค่ะ วาร์ปรอบที่ร้านแล้วนะคะ
ก็คือรู้
สถานที่สุดท้ายที่เราเลือกมากันนะคะ ก็คือ Yaowarat นั่นเองค่ะ ทุกคนมาซื้อแค่ขนมปังแค่นั้นเลย แล้วก็กลับ ก็คือเริ่มเหนื่อยมากๆแล้ว ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปที่ตรงนี้เลยนะคะก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะคะเป็น
หมดตีนไม่ไหวแล้วอยากกลับ อยากกลับแล้ว
vlog สั้นๆของเราค่ะ